ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเอง ขอแนะนำเพจเจน้ำการค้า รวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีโดนแบนไม่มีรีฟันแน่นอน นอกจากเกม eFootball แล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ สนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
Lewandowski busca atacar por el lateral. Intenta.
Ponerse al frente y de qué manera.
Este muchacho
Un remate. Si seguía un poco más, quizás los defensores le habrían salido al cruce.
Verratti. Le va a dar de ahí.
No queda otra que rendirse ante un fenómeno de jugador como este, un despliegue.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลือก Donnarumma มาซ้อมยิงเลยนะ กดไปที่ Away นะครับ แล้วก็เลือกยุโรป แล้วก็เลื่อนหาคำว่าลีก1นะฮะ แล้วก็เลือกเป็นปารีสนะครับผม ก็จะได้ Donnarumma มาซ้อมยิงแล้วนะ และนี่ก็คือ 2 จุดที่สามารถยิงไกลใส่ Donnarumma ได้นะครับ ก็คือ 2 ระยะถัดจากหน้ากรอบนะ จะเป็นจุดที่สามารถยิงไกลใส่ Donnarumma ได้นะครับ ซึ่งการยิงเนี่ยต้องเป็นการยิงแบบ stunning นะครับ ส่วนวิธีการยิงนะครับ กดปุ่ม dash 1.5 วินะครับ แล้วก็เล็งอนาล็อกเฉียงขึ้นบนนะครับ เล็งไว้ตลอดนะตอนที่จะยิงเนี่ย แล้วก็กดปุ่ม shoot ลากไปฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นการยิงแบบ stunning shot นะ บอลมันก็จะพุ่งแรงไปแบบชิดเสาแบบนี้เลยนะฮะ Donnarumma ก็จะรับยากมากๆเลยนะ Donnarumma เป็นประตูที่แพ้การยิงแบบ stunning ระยะใกล้ๆมากเลยนะครับ จากที่ลองเล่นมานะ ส่วนใครที่อยาก1-1กับผม หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์ทักมาสอบถาม ผมได้เลยนะครับ
Yo creo que ni siquiera pensó en poner ese lugar.
ใครที่ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Fue puro instinto.
เดี๋ยวส่วนคลิปสอนเล่นเกมลับนะจะมาคลิปหน้านะครับ ช้านิดนึงนะเพราะว่าต้องหาช็อตมารวมกันนะครับ เพราะว่ามันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงก็คือคลิปหายนะครับ
Sencillamente espectacular. Resiste a todo análisis sobre el contexto,
ส่วนวันนี้ขอ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
porque el encuentro.